เออ มึงได้ข่าวปะที่สายไหมมีอะไรกับภีมอะ เชื่อจริงเหรอวะนึกว่าข่าวปลอม
เด็กใหม่เหรอ ชื่ออะไร
ใช่ เราเป็นเด็กใหม่ เราชื่อสายไหม
เอ้ย เด็กใหม่มาไอ้ภีมก็จะเอาเลยเหรอวะ
เออ ใช่ ช่างคุยช่างคุย
มามานั่งกับใครอ่ะแฟนเหรอ
ไม่ใช่เพื่อน
จริงเหรอเพื่อนใช่เหรอ
จริง
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไหวบอกฉันทีจะได้ไหม
เราก็คบกันมานานแล้วนะ เราขอไปที่ห้องเธอได้ไหม
เอิม ก็ได้
เธอวันนี้ฝนตกอ่ะ มานอนพักที่บ้านเราก่อนไหม
เอิมจะดีเหรอ
เธอน่าไม่มีอะไรหรอก
เออ ก็ได้นะ หมอคะ ซื้อยาค่ะ ยาอะไร ยาคุมกับที่ตรวจ เอช ไอ วี ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอช ไอ วีเหรอวะ เราเป็น เอช ไอ วี
ฮะ อะไรอ่ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ เราแค่นอนจับมือกับเธอเฉยๆ อะไรวะ
เออ มึงได้ข่าวปะที่สายไหมมีอะไรกับพีมอะเชื่อจริงเหรอวะนะว่าข่าวปลอม เออ มึงไปไปกินข้าวกันไป